แก้วนี้มะพร้าวปั่นนมสดจ้ะพี่น้อง เมนูยอดฮิตของทางร้านหนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านจ้าคลิปนี้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกสิมาแบ่งปันสูตรน้ำให้เพื่อนๆพี่ๆคือเก่าแล้วจ้ะก็คือเป็นเมนูนมปั่นสตรอเบอรี่เด้อพี่น้องบ่ว่าเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่ก็นิยมรับประทานค่ะก็คือจะใส่ผงนมเด้อพี่น้องเนี่ยผงนมสดจ้ะแล้วก็ใส่ไอ้พวกไอ้ น้ำไอ้นี่อะพี่น้องเนี่ย น้ำกลิ่นสตรอเบอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนผสมแล้วก็วิธีทำไปลงมือทำพร้อมๆกันกับหนุ่มบ้านนาและสาวบ้านนอกเลยจ้ะ จะใช้ผงนมสดนะคะอยู่ที่4ช้อนชาค่ะ เพื่อความเข้มข้นของน้ำของเรานะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็จะละลายน้ำร้อนค่ะ จะเติมน้ำร้อนลงไปให้ได้100ค่ะเพื่อนๆ100 ml ค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ
มะพร้าวปั่นไม่ใส่นม
ค่ะเพื่อนเรามาต่อกันเลยค่ะ เติมน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปให้ได้100 ml ค่ะ แล้วเราก็จะเติมนมข้นจืดลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อความกลมกล่อมของน้ำปั่นของเราค่ะ นมข้น นะคะ นมข้นจืดค่ะ เราจะใช้ปริมาณอยู่ที่ 45 ml ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานก็ปริมาณตวงเท่ากันค่ะ 45 ml ค่ะ สูตรนี้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกจะใช้น้ำเชื่อมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ ชอบทานน้ำเชื่อมก็ให้เพิ่มปริมาณนมข้นตรงนี้ค่ะ ก็คือนมข้นหวานเพิ่มอีก 45 ml นะคะ เพื่อนๆเป็น 90 ml นะคะ กรณีที่ไม่ใส่น้ำเชื่อมค่ะ แต่สูตรนี้หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกจะใช้น้ำเชื่อมค่ะเพื่อนๆ น้ำเชื่อมจะเติมอยู่ที่2 ออนซ์นะคะ ปริมาณน้ำเชื่อม ปริมาณน้ำเชื่อมอยู่ที่2ออนซ์ค่ะ นะคะ น้ำเชื่อมจะเติมลงไปเลยนะคะ2ออนซ์ น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง1แก้วนะคะ ตักใส่พูนแก้วเลยค่ะ แก้วที่ทางร้านปันดะใช้ก็คือแก้วขนาด 20 ออนซ์ค่ะเพื่อนๆ หรือไม่ก็แก้วขนาด 22 ออนซ์นะคะ ใส่ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ มานำมาตวงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามอีกครึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆ เวลาปั่นเทกลับใส่แก้วจะได้เต็มแก้วพอดีนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเราปรุงครบหมดแล้วค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ปั่นเลยค่ะเพื่อนๆ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ นมสดกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ หรือไม่ก็นมสดสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะเพื่อนๆ เรามาเทใส่แก้วตกแต่งกันค่ะ
มาตกแต่งด้วยน้ำสตรอเบอรี่อีกทีหนึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ใส่น้อยใส่หลายตามความชื่นชอบเลยเด้อจ้ะ รสชาติจะออกอมเปรี้ยวอมหวานแน่พี่น้อง เดี๋ยวจะเทราดอีกทีหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพื่อความสวยงามจ้ะ
นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ